สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาอยู่กับกลุ่มแก๊งสปังกี้นะ อันนี้งงไหมว่าผมมาอยู่ที่ช่อง เฮ้ย อ๋ออ๋อ ไปสระน้ำเลย ไปที่สนามเลย วันนี้ผมจะมาสอนทำบั๊กด้วยนะ นี่นี่ขั้นแรก แล้วก็กด เฮ้ย ผิด ผิดผิดขั้นแรกกระโดดแล้วก็รีเซ็ตตัวละคร ขั้นแรกกระโดดแล้วก็รีเซ็ตตัวละคร ขั้นแรกกระโดดแล้วก็รีเซ็ตตัวละคร นี่อาวารีฟาเกนไทยแต่แค่แป๊บเดียวนะ แต่มันจะได้แค่แป๊บเดียว spawn เด็กให้ spawn เด็กตัวไหนก็ได้นะ ว่ายน้ำจนกว่าเด็กจะหายไป เด็กยังไม่หายไปนะ เด็กหายไปสักทีฉันจะได้ทำบั๊กโอเคเด็กหายไปแล้วใช่ไหม แล้วเราก็นี่นี่เอาไปแล้วอ่ะอ่ะขั้นแรกให้ว่ายน้ำอยู่ตรงขอบขอบ ว่าจนกว่าเด็กจะหายไปนะ เฮ้ย เมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วยิ่งกว่าโปะ เด็กมันน่ามาแล้วอ่ะ เล่นให้สปอนเด็กด้วย ต้องรอให้เด็กหายไป ต้องด้วย อ่าลืมไปฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากกดไลค์ด้วย ไม่กดไลค์โดนนะ เด็กมันไม่ไปสักที ไปที่ไปที่ เมื่อกี้กับเมื่อกี้ได้แล้วนะ แต่มันอันนี้ อันนี้ เด็กหายไปยัง หายไปเร็วๆสิ ว่าอย่าหยุดนะว่าอย่าหยุด ถ้าหยุดมันไม่ได้นะ มันไม่ได้อะ เอาจริงอะใครได้ พอ พอ พิมพ์ผิดอีกแล้ว นี่นะ ซูมหน้าผมใกล้ๆ คนนี้เป็นผู้หญิงนะ เด็ก เอ อะไรวะ บัคต่อไปให้ไปที่สถานีรถไฟ เฮ้ย ขึ้นมาเร็วๆ ให้เอารถเข็นขึ้นมา นี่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 หลายคนมันไม่ได้อะหลายคนมันไม่ได้อะหลายคนทำแล้วมันไม่ได้อะหลายคนทำแล้วมันไม่ได้อะปั๊บเนี่ยมันไม่ได้แล้วอะมันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวอันนี้ปุ่มอะไรอะ เฮ้ยมันปุ่มอะไร ทำแล้วมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้แล้วมันทำไม่ได้อะเฮ้ยมันแล้วมันทำไม่ได้ใครมีบั๊กเจ๋งๆอีกบ้างโอเค ขึ้น ขึ้นไปเต้นข้างบนกัน อันนี้ไม่ได้มาทำบั๊กอันนี้มาสอนเต้นผีบ้าไม่รู้นี่ก็ขอปิดคลิปเลยนะ เราจะทำบัคพาย ตัวแต่มัน เป็นไม่ใช่ เป็นบัค ปีศาจนั้น ใหญ่เราปิดคลิปเลยนะ จะได้ทำคลิปอย่างอื่นต่อต่อ เพิ่มเพื่อนมาด้วย โอเค ปิดเลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ